ธรรมะสวัสดีค่ะ ได้เวลาเทศนาธรรมแล้วนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่เจ็ดสิบเก้าค่ะ เป็นครั้งที่เจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวสักนิดหนึ่งเนาะ เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อม ระบบไอทีเนาะ สาธุ สาธุ อ่ะขยุกขยุย ของแท้ต้องขยุกขยุย ธรรมะสวัสดีค่ะ เอาแล้ว <laughs> อ่า ไม่ว่ากัน อึ๊บ อ่าละค่ะ ครั้งที่เจ็ดสิบเก้า สาธุ ก่อนที่นักบวชในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร จะมาแสดงธรรมก็ให้มาประคองไว้ตรงเครื่องหมายธรรมจักร เราจะแสดง เราจะขับเคลื่อนธรรมะตามเจตนารมณ์ของเหล่าพุทธะ แล้วก็เจริญจิตตภาวนาสักครู่หนึ่ง เพื่อให้จิตเรานี้บริสุทธิ์ ลืมตาขึ้นมาพร้อมกล่าวคำว่า ธรรมะสวัสดีนะคุณโยมและ ท่านนักบวชทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานเป็นบรมสุขอย่างยิ่ง นิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง คือว่างจากกิเลสตัณหาและอุปาทาน เป็นความว่างที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาญาณ สาธุ ธรรมะสวัสดีกราบนมัสการพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธาจารย์เจ้าค่ะ สาธุ พุทธชวลาก็อาจจะมาช้านิดนึงวันนี้ ไปเตรียมดูเรื่องการใส่บาตรของ อาโยมวัฏฐากท่าน นิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ ก็เลยอาจจะช้า สองสาม นาทีค่ะ อ่าวันนี้เราก็จะมาเทศนาธรรมเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วนะคะ อ่านพระสูตรพุทธภูมิของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ วันนี้พุทธชวลาก็อ่านถึงหน้าห้าสิบสามแล้วค่ะ ห้าสิบสาม หน้าห้าสิบสาม ก็พูดถึงเรื่อง ตอนนี้พูดถึงเรื่องอ่า ความจำเนาะ อ่าพูดถึงเรื่องอ่า เอาแล้ว อ่านต่อตรงนี้เลย การ เมื่อเวลาเราเจออกุศลนะคะท่านก็ใช้คำว่า เอาละ เอาต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ การประหารอกุศลนั้น ไม่ใช่ว่าในที่นี้ไม่ได้ความไม่ได้หมายความว่าไปหักล้างไปลบล้างหรือไปต่อสู้ดิ้นรนหรือลบหรือลบความคิดแต่หากเป็นการไม่ให้คุณค่ากับอกุศลต่างๆนะคะ ไม่ให้คุณค่าไม่ไปคุ้นคิดอยู่กับอกุศลนั้น ที่สำคัญเราไม่ไปสนใจไม่ยุ่งเกี่ยวกับอกุศล อ่าไม่ไม่ข้องเกี่ยวกับอกุศลนั้น อ่าพอเราปฏิบัติธรรมมาแล้วสักระยะหนึ่งเราก็จะพอจะมองออกว่าสิ่งใดเป็นกุศลสิ่งใดเป็นอกุศลนะคะอันนี้ก็ พอเรารู้แล้วว่าอ๋อนี่มันเป็นอกุศลนี่เราก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขายุ่งไม่ต้องยุ่งเกี่ยวนะไม่ไปข้องเกี่ยวกับอกุศลอย่างนี้เรียกว่าเป็นการประหารของพุทธะพุทธะในที่นี้ก็หมายถึง อ่า ท่านท่านพูดถึงในเรื่องอ่าของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะ ผู้ที่เป็นพุทธะนี่ก็หมายถึงผู้ที่ได้มาบวชกับพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ตั้งท้ายคำว่าพุทธะนำหน้านะคะ อ่าก็ท่านก็ได้บอกว่า ถ้าเราเห็นแล้วว่าสิ่งใดที่เป็นอกุศลเนี่ยนะ อ่าเราก็ไม่ไปข้องเกี่ยวซะอ่าเราก็ไม่ไปข้องเกี่ยวกับอกุศลนั้นๆซะ นะ อ่าไม่ไปไม่ไปอยู่ ไม่ไปสนใจไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่ข้องเกี่ยวกับอกุศลนั้นท่านว่าอย่างนั้นนะคะอย่างนี้เรียกว่าเป็นการประหารของพุทธะ ถ้าพุทธะจะประหารใครก็คือไม่สนใจ ไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยไม่พูดด้วยไม่ทำธุระด้วยเมื่อประหารเสร็จแล้วจากนั้นเราก็ ไปเจริญภาวนาในอกุศล ให้อกุศลเกิดขึ้นมาใน จิต ใน เกิดขึ้นในจิตในใจเรียกว่าภาวนาประทาน อืมขั้นที่ขั้นแรกเราก็ ไม่เกี่ยวไม่ข้องแล้วเราก็หันเข้ามาภาวนาประทานโดยเอาสิ่งที่เป็นกุศลเข้ามาไว้ในจิตใจเราท่านเรียกว่าภาวนาประทานนะคะ อ่า เมื่อเราเจริญสิ่งสิ่งนั้นดีแล้วเมื่อเราเจริญภาวนาให้มีสติ ให้มีสมาธิให้มีปัญญาดีแล้ว ดีให้มีปัญญาดีแล้วก็จะเป็นการสร้างกุศลให้เกิดขึ้น ในจิตในใจนี่คือวิธีการภาวนานะคะเราก็ภาวนาไปเหมือนพุทธชวลากล่าวถึงเมื่อวานนี้ พอเรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็พุทโธพุทโธพุทโธสิ่งที่ไม่ดีออกไป พุทโธมาแทนที่เอา เอาพุทโธไว้ก่อน แล้วค่อยว่ากันเอากุศลออกไปก่อนนะคะอันนี้ก็เหมือนคำภาวนานะเป็นการภาวนาวิธีการภาวนาให้จิตใจมีกุศลธรรมเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการเจริญหลักธรรมเพื่อให้สติให้มีสติให้มีสมาธิให้เกิดปัญญาก็เท่านั้นเองนะคะ พุทโธนี่ก็เป็นการเริ่มการทำสมาธินะคะเขาเรียกว่าคำบริกรรมนะคะท่านที่ใครเรียนเรื่องเกี่ยวกับสมาธิมาแล้วเราก็เริ่มจากคำบริกรรมอ่าอ่าเช่นบริกรรมว่าพุทโธอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นคำบริกรรมอ่าโดยการเอาสิ่งที่ ในจิตในใจเราสร้างกุศลขึ้นมาก่อนเพราะสิ่งที่ไม่เป็นกุศลเราไม่เอาไม่ เราเอาแต่สิ่งที่เป็นกุศลเริ่มต้นจากแบบกลางๆคือพุทโธพุทโธพุทโธไปก่อน อ่าเสร็จแล้วก็วิธีการเนี่ย ในจิตใจเรานี่คือวิธีการภาวนาให้จิตใจมีกุศลธรรมเกิดขึ้นก็เป็นการ เป็นการเจริญหลักธรรมเพื่อให้มีสติให้มีสมาธิและให้เกิดปัญญา อ่าก็จะเริ่มมีสติขึ้นมาเอ้านี่มันอกุศลนี่ เริ่มเลยพุทโธพุทโธพุทโธเลยเหมือนกับที่พุทธชวาลาเล่าให้ฟังตอนที่แล้วเมื่อวานนี้นะคะอ่าพอเสร็จแล้วนะพอมีวิธีการภาวนาให้จิตใจให้กุศลเกิดขึ้นแล้ว ก็จะเกิดมีสติสมาธิปัญญาเกิดขึ้นมาตามขั้นตอนนั้นนะคะอันนี้ก็เท่านั้นเองท่านว่างั้น วิธี ก็เท่านั้นเองเมื่อกุศลเกิดขึ้นแล้วเราก็จะรักษาไว้ไม่ให้เสื่อม นะคะอันนี้พุทธเจ้าลาอ่านในหน้าห้าสิบสามพระสูตรพุทธภูมิของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะหน้าห้าสิบสามจบไปแล้วนะอ่าเมื่อเราเอากุศลเข้ามาแทนที่แล้ว นี่เลย พุทโธเข้ามาแล้วก็จะเกิดพุทโธนี้แค่เริ่มนะเริ่มเริ่มต้นนั่งสมาธิท่านก็เรียกว่าคำบริกรรมนะคะคำบริกรรมเข้ามาแทนที่แล้วสัมมาอรหังอะไรก็ว่าไปเป็นคำบริกรรมท่าน อ่าคำบริกรรมคือเอามานั่งไว้ก่อนเลย เป็นส่วนสิ่งอ่าที่ให้กุศลออกไปแล้ว สิ่งดีเข้ามาแทนที่ไว้เลยตรงนี้ เสร็จแล้วก็เริ่มต้นไปเรื่อยๆจนเกิดสมาธิสติปัญญาเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปนะพอเราเริ่มต้นได้แล้วเราก็ยาวๆต่อไปได้เรื่อยนะคะ เราก็รักษาไว้ไม่ให้เสื่อมนะ รักษาไว้ไม่ให้เสื่อมนะทางด้านกุศลธรรมของเรานี่เรารักษาไว้เลยอกุศลออกไปแล้วเราก็รักษาด้านกุศลสติสมาธิปัญญาไว้ ไม่ให้เสื่อมนั่นคือ อนุรักษ์ประอนุรักษ์ประทาน อ่า ประหารอันแรกแล้วนะอ่า ประหารและประทานนะ อันที่สองก็เป็นภาวนาประทานแล้วนะคะเมื่อภาวนาประทานเอาสิ่งดีเข้ามาไว้ในตัวเราแล้วเนี่ย เราไม่ต้องสนใจของพวกที่ไม่ดีเราเอาของดีมาไว้เสร็จแล้วแล้วก็ ภาวนาประทานแล้วต่อด้วยอนุรักษ์อนุรักษ์คณาประทานคือ ซึ่งเป็นเรื่องรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้มั่นคงนี่เราก็สร้างความมั่นคงยั่งยืนนะความมั่นคงยั่งยืนมาแล้วสถาพร สถาพรสืบไปท่านว่างั้นในหน้าห้าสิบสี่ พระสูตรพุทธภูมิพระของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านเขียนไว้นะคะอืม จะเห็นว่าถ้าเรายิ่งต่อสู้และดิ้นรนกับกิเลสตัณหาราคะ คิดว่าการประหารก็คือการที่จะหาวิธีกำจัดหรือหาสิ่งใดมากำจัดหรือไปทำการต่อสู้กับกิเลสตัณหาราคะนั้น อย่างนี้ไม่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องคือการไม่ให้คุณค่านะคะไม่ต้องไปประหารอะไรวางเฉยไม่ให้คุณค่านะไม่ให้คุณค่าเสร็จแล้วเราก็ เอาความเอาความดีกุศลต่างๆเข้ามาแทนที่ไว้แบบสงบสงบอย่างนี้นะคะไม่ต้องไปต่อสู้ดิ้นรนอะไรอ่าเราก็ไม่ให้คุณค่าซะแล้วก็เอาสิ่งดีๆเข้ามาแทนซะก็แค่นั้นเองท่านบอกว่า ไม่ต้องไปต่อสู้ดิ้นรนอะไรแค่ทำแบบนี้นะ อ่าท่านก็บอกวิธีกำจัดหรือ หรือหาสิ่งใดมากำจัดหรือเป็นการต่อสู้กับกิเลสตัณหาราคะนั้นอย่างนี้ไม่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องคือการไม่ให้คุณค่านะการไม่ให้คุณค่า การไม่ให้ความสนใจนะคะและเลิกยุ่งเกี่ยว ด้วยเลยนี่แหละคือการประหารที่ถูกต้องท่านว่างั้นนะคะ ในการสร้างความเพียรสัมมาประธานนั่นเองทำอย่างนี้อย่างนี้ราคะทั้งหลายก็ดับไปโดยสิ้นเชิง ทำบ่อยๆอย่างนี้อย่างนี้หมายความว่าบ่อยๆบ่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ราคะทั้งหลายก็ดับไปโดยสิ้นเชิงต่อไปเราจะหยิบยกหลักธรรมเพื่อให้เกิดความสำเร็จหรือบรรลุธรรม ธรรมที่ว่าจะนำสู่ความสำเร็จก็คืออิทธิบาทสี่ต่อด้วยอิทธิบาทสี่นะคะวันนี้อิทธิบาทสี่ เป็นธรรมที่จะนำ <coughs> ไปสู่การบรรลุความสำเร็จนั่นก็คือการเข้าถึงสภาวะของนิพพาน เห็นไหมคะเริ่มมาอิทธิบาทสี่นะคะหรือความเป็นอรหันตพุทธะในที่สุด แห่งความสำเร็จโดยเริ่มจากฉันทะ ฉันทะคือมีความรักใคร่มีความปรารถนา ที่จะกระทำหรือปฏิบัติในสิ่งนั้นถ้าผู้ใดไม่มีความรักไม่มีการที่จะ ปฏิบัติสิ่งนั้นความสำเร็จก็คงจะ เป็นไปได้ยาก เห็นไหมคะ ก็ บอกแล้วว่าการเข้าสู่พระนิพพานนี้ค่ะสิ่งแรกก็คือ ท่านมีความปรารถนาไหมท่านเข้าใจหรือยังว่านิสภาวะนิพพานเป็นยังไงเราจะเข้าไปสู่ตรงนั้นน่ะ มีความสนใจมีความ รักใคร่ที่มีความปรารถนา ที่จะ มุ่งไปสู่นิพพานไหมอันนี้ ถ้าท่านใดถ้ายังไม่เคยปฏิบัติธรรมเฮ้ยอยู่อย่างนี้สบายแล้วนี่ก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะแต่บางคนมองเห็นบางอย่างแล้วท่านก็บอกว่าท่านไม่เอาแล้วแบบนี้ท่านจะเข้าสู่นิพพานแล้วนี่ มันเป็นความ ความฉันทะคือความมีความรักใคร่แล้วมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือฉันทะ ก็คือมีความรักใคร่มีความปรารถนาแล้ว อ่าเขาเรียกว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วมีความปรารถนาแล้วว่า เราจะไปสู่นิพพานเพื่อความ พ้นจากความทุกข์ เราเห็นแล้วความทุกข์เราไม่อยากไปอยู่กับความทุกข์เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อให้เข้าสู่นิพพานเพื่อพ้นจากความทุกข์ว่างั้นนะคะนี่คือ ใจแล้วใครบอกไปบอกเธอไปถึงนิไปนิพพานเถอะบอกคนอื่นได้ไหมคะ <laughs> เธอไปนิพพานกันไม่ได้เลยนะคะอย่าไปบอกคนอื่นทุกคนต้องศึกษาเองแล้วเก็ตเองนะเขาเรียกว่าเก็ตเลยรักใคร่เองพอใจเองที่จะปรารถนาในสิ่งนั้นนะคะพระพุทธเจ้าท่านก็ได้มาเกิดบอกมาบอกแล้วทางสู่พระนิพพาน เรามีความปรารถนาอยากจะให้พ้นทุกข์ไหมถามใจเธอดูก่อนเอามาอีกเพลงหนึ่งนะเพลงถามใจเธอดูก่อน ไม่ต้องไปถามใจใครนะถามใจเธอดูก่อน เธอเห็นทุกข์พอหรือยังเธอทุกข์พอหรือยังอยากทุกข์ต่อไปไหม ถามใจเธอดูก่อน ถ้าท่านถ้าเธอเห็นทุกข์แล้วแล้วไม่ทุกข์อีกแล้วไม่เอาแล้วทุกข์ เธอก็จะมีความรักใคร่มีความปรารถนาที่จะเดินทางต่อไปสู่พระนิพพานคือ ความพ้นทุกข์นั่นเองนะอ่านี่นี่ ตรงนี้นะต้องถามใจเธอดูก่อนนะถามใจคนอื่นไม่ได้นะอย่าไปเที่ยวถามคนอื่นเชียวนะเดี๋ยวเขาจะว่าอ้าวอะไรกันเนี่ย มาพูดเรื่องนี้เรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจเลยหรือเธอจะเป็นบอสระอาไม่โทร <laughs> ไม่ได้นะคะอย่าไปถามคนอื่นนะ ได้อย่างมากก็แค่สังเกตคนอื่นแล้วกันจะไปถามเขานะพอสังเกตเออเข้าทางแล้วค่อยพูดกัน <laughs> อยู่ดีๆไปถามเขาไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเออแปลกไปไหมเนี่ยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าอะไรนะไปไกลแล้วนะอะไรอย่างนี้นะอ่าดังนั้นเราก็ต้องปฏิบัติธรรมแล้วเราก็ต้องถามใจเราดูก่อนเห็นทุกข์ไหมอยากทุกข์ต่อไปไหมนี่เลยนะถามใจเราดูก่อนนะโอเคจ้ะอ้าวล่ะ เราถึงเกิดความฉันทะไงความฉันทะคือความมีความรักใคร่มีความปรารถนาที่จะมุ่งมั่นไปตรงจุดนั้นไงคะนี่ท่านบอกไว้ในหน้าห้าสิบห้านะคะในพระสูตรพุทธภูมิ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรแน่หนึ่งฉันทะ คือมีความรักใคร่มีความปรารถนาที่จะกระทำหรือจะปฏิบัติในสิ่งนั้นถ้าผู้ใดไม่มีความรักที่ ในการที่จะปฏิบัติสิ่งนั้นความสำเร็จ ก็คงจะเป็นไปได้ยากนะ ไม่มีจุดประสงค์แล้วก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเราดูแลตัวเราเองนะอ่า ดูแลว่าเรา มีความใฝ่ฝันที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นไหมนี่พูดเป็นภาษาทันสมัยสักนิดหนึ่งนะคะเอาล่ะเมื่อเรามีความใฝ่ฝันถ้าเราปฏิบัติธรรมจนเห็นทุกข์แล้วนะคะโอ้โห บางคนนี่เห็นทุกข์น้ำตาเล็ดน้ำตาไหลร้องห่มร้องไห้เลยนะคะร้องเป่าเต่า อ๋อน้ำตาไหลเหมือน เผาเต่าว่างั้นเถอะคนโบราณท่านว่า ทุกข์ ทุกข์แล้วก็ซึมซึมไงไม่รู้ไปบอกใครก็ไม่รู้นี่เห็นทุกข์ได้ด้วยตนเองไงคะ ทุกคนต้องเห็นได้ตนเองนะถึงจะออกจากทุกข์ได้ <laughs> ไม่ใช่ว่าคนอื่นมาชี้นะต้องเห็นได้ด้วยตนเองพอเห็นทุกข์แล้วก็ มีความปรารถนาอยากพ้นทุกข์นี่เองนะตรงจุดนี้มีความปรารถนาอยากพ้นทุกข์เราก็จะต้องเดินทางไปตามทางที่พระพุทธเจ้าสอนนะเพราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านก็มาถึงแล้วเป็นยุควิทยาศาสตร์ท่านจะไลฟ์สดตอนเจ็ดโมงนะคะ มีปัญหาอะไรถามพระองค์ท่านได้นะเพราะท่านเป็นผู้นำทางเป็นครูนะในบทสวดมนต์ <laughs> ในบทสวดมนต์เช้านะเป็นครูผู้สอนอะไรนั่นนะตั้งหลายอย่างพุทธเจ้าลาจำไม่ได้แต่ตำแหน่งของพระพุทธเจ้าก็ท่านเป็นครูผู้สอนนะคะดังนั้นใครที่มีความปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ ก็เรียนก็ถามกราบนมัสการถามท่านเลยนะคะในเวลาท่านไลฟ์สดนะหรือใครจะเข้าไปฟังเงียบๆก็ได้แต่ถ้าจะถามต้องกราบนมัสการท่านก่อนนะคะอันนี้ เขาเรียกว่าบทที่หนึ่งการทักทายที่ถูกต้องนะคะ <laughs> เอาล่ะนี่ ความรักใคร่ความปรารถนาที่จะกระทำนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะอยู่ในบทอยู่ในข้อหนึ่งของอิทธิบาทสี่อ่านะคะ อิทธิบาทสี่อาพุทธชวลา คือ อ่า การนำไปสู่ความสำเร็จนะเป้าหมายคืออิทธิบาทสี่นี่คือการนำไปสู่ความสำเร็จนะข้อหนึ่งนี่มีความ คือมีความรักใคร่มีความปรารถนาที่จะกระทำแล้วนะคะเอาล่ะ ถามใจเธอดูก่อนนะเพลง <laughs> ถามใจเราดูก่อนถ้าปรารถนาแล้วเราก็ต้องเดินทางต่อไปเพราะด้วยความ มุ่งมั่นของเราต่อไปนะ เอาล่ะพุทธชวลาก็พูดมาได้ ยี่สิบนาทีแล้วเนาะประภาสสิงห์สกลครับสาธุครับได้บุญด้วยกันนะพุทธชวลาก็อาจจะเข้มข้นเป็นนิดนึงอ้าวศูนย์สามห้าเก้าสาธุจ้าลูกสาธุศูนย์สามห้าเก้านะ เอฟ ซี พุทธชวลาทุกท่าน ได้บุญจากธรรมทานทุกท่านทุกคนนะคะสาธุสาธุ วันนี้ มีเพลงประจำคือถามใจเธอดูก่อนไม่ต้องไปถามใครท่านมีความปรารถนาจริงไหมเห็นทุกข์หรือยังว่างั้นเถอะไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมเห็นไหมคะ ดังนั้นแล้วเห็นทุกข์ทำไมอ่ะคนก็เห็นทุกข์ทุกข์มีรอบๆตัวเราแต่ทำไมเขาไม่คิดไม่มีใครปรารถนาไปนิพพานเลยล่ะ เพราะว่าเขาเห็นทุกข์แบบหนึ่งแต่อีกแบบหนึ่งคือทุกข์ในอริยสัจสี่ ทุกข์ในอริยสัจสี่นั้นก็ต้อง มีการ ศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นก่อนอ่าเห็นไหมล่ะคะนี่คือข้อหนึ่งเลยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะ ที่เราจะดำเนินการต่อไปอ่าเห็นไหมล่ะคะเอาล่ะ เมื่อเรามีความอ่ามีความปรารถนา มีความปรารถนาที่จะกระทำหรือปฏิบัติในสิ่งนั้นถ้าผู้ใดไม่มีความรักที่ในการที่จะปฏิบัติสิ่งนั้นความสำเร็จก็คงจะเป็นไปได้ยากท่านว่างั้นนะซึ่งเราเข้าใจกันแล้วว่าผู้ใดที่มีความรักในการปฏิบัติหรือการกระทำในสิ่งใดย่อมพบความสำเร็จ ได้ในที่สุดนะอ่าข้อหนึ่งมีความรักใคร่ปรารถนาแล้วนะข้อสองวิริยะวิริยะคือความภาคเพียรความภาคเพียรในวิริยะเป็นความความภาคเพียรแบบยิ่งยวด การปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ความภาคเพียรธรรมดานะคะเขาเรียกว่าเป็น ความภาคเพียรอย่างยิ่งยวดใช้ระบบภาวนานะคะอ่าในโลกทั่วไปเขาก็บอกอ่านหนังสือก็เป็นปัญญาอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า สุตตมะละมยปัญญาคือการอ่านฟังเขียนอะไรเนี่ยเป็นสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาก็สมองคิดใคร่ครวญอย่างนี้นะคะคิดจินจินตานี่ก็คิดกันแน่ๆเลยนั่นน่ะเขาถึงเรียกว่าจินตามยปัญญานะคะ พอจิน ข้อที่สามเนี่ยก็คือภาวนามยปัญญานะคะความเพียรอย่างยิ่งยวดเนี่ย เป็นความเพียร ที่จะหา เกิดทำให้เกิดปัญญาขั้นแรกสุตตะขั้นที่สองจินตาขั้นที่สามยิ่งยวดเข้าไปอีกภาวนามยปัญญานะคะถ้าท่านใดเข้ามาถึงตรงภาวนามยปัญญานี้จะต้องใช้ความเพียรท่านบอกว่าเป็นความเพียรอย่างยิ่งยวดไม่ใช่เป็นความเพียรแบบขยันธรรมดา นี่เลยค่ะเป็นความเพียรอย่างยิ่งยวดเลยนะอ้าวล่ะก็ ไม่ใช่ความเพียรอย่างขยันวิริยะวิริยะความเพียรบำเพ็ญณที่นี้ ไม่ใช่เป็นความเพียรแบบขยันขยันทั่วไปนะอ่า แต่มันเป็นความเพียรที่ยิ่งยวดในกิจที่จะทำให้บรรลุ ซึ่งมรรคผลนิพพาน นี่เลยนะคะ พุทธชวลาก็ได้อ่านมา ยี่สิบสี่ นาทีแล้ว อ่า ดังนั้นถ้าถ้าใครที่จะเข้ามาถึงตรงจุดนี้ มีประมาณ สิบสี่ คนที่นั่งฟังนี่ สาธุอนุโมทนามิเลยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้พบอะไรแล้วเข้าใจ ท่านที่เข้าใจอยู่แล้ว ท่านก็จะ อืม เออ ท่านก็จะยิ้มยิ้มงึกพยักหน้า เออ ใช่ถูกอะไรอย่างนี้นะคะ หรือท่านที่ยังไม่เข้าใจก็เริ่มต้นที่จะเข้าใจอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้ นี่คือภูมิปัญญาของพระพุทธเจ้า เพราะพุทธเจ้าลาอ่านในพระสูตรพุทธภูมิของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะ นี่เลย ถ้าท่านใดฟังแล้ว สงสัยอะไรก็ถามท่านได้เวลาท่านไลฟ์สดนะ อ้าวล่ะ พุทธชวลาก็ได้เวลาพอสมควรแล้ว วันนี้ได้ข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งกับข้อหนึ่งเลยนะคะ คือความรักใคร่ฉันทะ อ้าว ฉันทะ คือมีความรักใคร่ความปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ พูดง่ายๆเลยนะคะ ข้อที่สองนี่จะเริ่มแล้วมีจิตตะ คือมีจิตใจฝักใฝ่ วันนี้ได้ความฉันทะก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วเนาะ เออ เรามีเป้าหมายชัดเจน มีเข็มชัดเจนแล้วว่าจะต้องไปแบบนี้นี่ก็ไปได้ถูกทิศทาง เอาล่ะ พุทธชาวลาก็ขอเลยอ่าพอแค่นี้ก่อนวันนี้นะ เพราะว่าบางวันก็แม้มีเกิน สามสิบ นาทีก็เกิน แต่พุทธชาวลาบอกว่าอ่ะประมาณ สามสิบ นาทีนี่แหละนะ มีเกินมั่งขาดมั่งนิดหน่อย เป็นปกติธรรมดาเนาะ ก็ถ้าใครจะฟังยาวๆก็ฟังต่อเนื่องได้ YouTube ท่านจัดให้ เพราะวันนี้เราเป็นมนุษย์ในยุควิทยาศาสตร์นะคะ หูทิพตาทิพย์เห็นไม่มองเห็นกันอยู่แบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็พระพุทธเจ้าเราก็จะเห็นแบบหูทิพตาทิพย์เหมือนกัน เป็นพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านได้มาแล้ว ท่านจะไลฟ์สดตอน เจ็ดโมงเช้าในช่องบุตดาไซอันเวอร์นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปกราบนมัสการพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรกันนะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าไปกราบนมัสการพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรกันโดยทั่วหน้านะคะ อ่า เพื่อการ อ่า เพื่อเป็นบุญท่านว่างั้นเป็นสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ ท่านไม่ต้องไปเสียเงิน ท่านว่างั้นให้ไปกราบนมัสการเป็นการเผยแพร่ไปในตัว ท่านว่างั้นนะคะ ท่านพูดอยู่เมื่อวานนี้ท่านก็พูดแบบนี้นะ สมชาย อะไรนะสมชายว่าไงเนี่ย สมชายอะไรเนี่ย อะไรนะความหนุ่มสาวมักซ่อนความแก่ชราอยู่ในตัวถูกต้องครับสมชายความหนุ่มสาวมัก ความแก่ชราในตัวถูกต้องลูกสาธุครับเอาละสาธุที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคนที่เข้าใจตรงจุดนี้นะ ท่านก็ต้อง ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างแล้วท่านก็จะเข้าใจแล้วเขาจะมาฟัง พุทธชวลาพูดได้อย่างอย่างรู้เรื่องนะคะก็สาธุกับทุกคนนะ พุทธชวลาก็จะขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะ อ่าก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะไม่ว่าท่านจะมาวันนี้หรือวันไหนๆก็ตามดูอย่างต่อเนื่องไปก็จะก็ตามได้บุญด้วยกันนะจากธรรมทานนะคะกราบนมัสการพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธาจารย์ค่ะท่านก็ชอบมานั่งยิ้มยิ้ม ฟังพุทธชวลาอยู่ก็ท่านมาเมื่อไหร่ก็กราบนมัสการท่านเมื่อนั้นนะนะคะนะเจ้าค่ะ <laughs> ไม่ได้นะคะต้องพูดว่าเจ้าค่ะนะคะเพราะว่าพระองค์ท่านนี่ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยถ้าท่านใดจะ ไปจะไปดูเห็นความมหัศจรรย์ยอดเยี่ยมของมวลมนุษยชาตินะเข้าไปเยี่ยมชมได้ใน ช่อง พุทธาไซแอนเวอร์นะครับท่านจะพบพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะถ้าท่านจะมีปัญหาก็ต้องกราบนมัสการท่านก่อนนะอย่าลืมเอาละก็พุทธชวลาขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะกราบนมัสการพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธาจารย์ ท่านนั่งอยู่ท่านก็ก็ยิ้มยิ้มนะนะคะสาธุอนุโมทนามิกับทุกท่านจ้า ขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้จ้าสาธุจ้า ประภาสสิงห์สกุลสาธุครับสาธุ ธรรมะสวัสดีค่ะ